สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมอบอยเคลียร์ชัด Channel นะครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ฟังและผู้ชมมากๆเลยนะครับ ได้ ติดตามชมคลิปตลอดที่ผ่านมานี้นะครับ วันนี้ครับเราจะมาอัปเดตนะครับ ดวงชะตาครับ เช็คดวงล่วงหน้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แบบเจาะลึกครับ ลงรายละเอียดลง detail กันไปเลยนะครับ ว่าราศีไหนดวงดี ราศีไหนดวงเด่น และราศีไหนต้องเตือนกันบ้างนะครับผม ก่อนจะมารับฟังคำพยากรณ์ครับ อย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ เป็นประจำทุกเดือนนะครับ กดติดตามกันเลยครับผม อี พี นี้ครับเป็น อี พี พิเศษกับการพยากรณ์ภาพรวมรายปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคนราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม มีนาคมถึงวันที่ สิบสอง เมษายน หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมีนครับ ดวงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เรียกได้ว่าดวงดาวโดดเด่นนะครับ โดยเฉพาะช่วง ต้นต้นปีถึงปลายมีนาคมนะครับ คนราศีมีนมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับ มีสิ่งดีๆนะฮะ จะสุขสมหวังภาพรวม ของดวงเนี่ย ถือได้ว่าไปในทิศทางที่ดีนะครับ ดวงจะมีข่าวดีครับ ลงตัวมั่นคงก้าวหน้านะครับ และที่สำคัญครับ เป็นช่วงขาขึ้นนะฮะ คนราศีมีนครับ สามารถตั้งหลักตั้งตัวนะ สร้างฐานะ ยกระดับชีวิตให้ดีขึ้น และมีโอกาสร่ำรวยประสบความสำเร็จ แหมน่าอิจฉาจริงๆครับ ตัวของคนราศีมีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ การงานครับโดดเด่นก้าวหน้าเติบโตนะครับ ดวงชะตามีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ผลงานฮะเป็นที่พอใจนะครับ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะจะมาช่วยผลักดันอยู่เบื้องหลัง ในเวลาที่ลำบากนะครับ หรือนะฮะพร้อมจะมีคนอื่นมาช่วยเหลือและอุปถัมภ์แบบลับๆนะครับ ดวงเปิดครับเป็นโอกาสที่ดีฮะ งานเยอะงานล้นมือเรียกได้ว่าคิวทองฝังเพชรกันเลยทีเดียว งานที่เข้ามาก็เป็นงานสบายๆนะครับ หางานทำก็ง่ายๆนะฮะ จะมีทั้งอาชีพหลักอาชีพเสริมเข้ามาให้คนราศีมีทำ ชนิดเรียกว่า ปีนี้นะฮะไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลยทีเดียว นะครับ คนที่ลงทุนครับก็มีกิจการการค้าการขายมีเกณฑ์ขยับขยายเจริญรุ่งเรืองครับ สรุปปิดดิวยอดขายราบรื่นมั่นคงลงตัวครับ การเงินครับเป็นจังหวะดวงมีเกณฑ์จะมีโชคนะฮะจากการเสี่ยงการจับฉลากชิงทุนลุ้นรางวัลฮะเงินทองไหลมาเทมาครับเข้าทุกทางหยิบจับอะไรก็ง่ายไปหมดครับมุ่งหวังอะไรก็สำเร็จทุกอย่างเรียกได้ว่าเป็นช่วงกอบโกย เป็นผลสำเร็จและเป็นราศีที่มีโอกาสร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับ แต่ต้องขอเตือนนะเรื่องเงินเรื่องทองเข้าของมีค่าอะไรก็ตามทีเช่นโทรศัพท์กระเป๋านะเข้าของราคาแพงจะต้องเก็บไว้ซ่อนไว้นะฮะให้เป็นความลับ ไม่อย่างนั้นนะฮะดวงมีโอกาสที่จะสูญหายนะครับหรือมีเรื่องเสียเงินเสียทองเข้าของเสียหายถึงจะต้องซ่อมแซมกันเลยทีเดียว มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องสุขภาพด้วยนะฮะ หาหาโอกาสครับเน้นเลยนะฮะไปทำเกี่ยวข้องกับเรื่องการประกันชีวิตเพื่อลดความเสี่ยงของดวงชะตาในปีนี้ครับ ดวงความรักครับดาวที่เป็นดาวคู่ครองความรักของคนราศีมีนก็คือดาวพุธนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับโคจรเดินหน้าเร็ว เจ็ดถึงแปด เดือนเลยทีเดียวครับชี้เห็นว่าครับคนโสดจะมีรักแบบปุ๊บปั๊บจะเจอคนถูกใจอย่างไม่คาดฝันนะครับหรืออาจจะเจอคนรัก จากคนที่บ้านแนะนำมา คนเก่าๆจะกลับมาคุยด้วยนะครับแหมเสน่ห์แรงจริงๆเลยครับส่วนคนมีคู่ครับยังดูดูดดื่มสดใสกรุบกริบนะฮะยังคงเรียกได้ว่า มีเกณฑ์พัฒนา ต่อเนื่องไปได้ในทิศทางที่ดีนะฮะแต่นะฮะขอระวังนิดนึงนะฮะดวงนะฮะจะมีเกณฑ์เรื่องเกี่ยวข้องกับรักเก่าจะกลับมานะครับอันนี้ก็ต้องขอเตือนคนราศีมีนด้วยนะครับผม มงคลเสริมดวงครับ หมอบอยก็อยากแนะนำนะครับหากมีเวลานะ ก็หาโอกาสนะครับไปกราบสักการะนะครับหลวงพ่อโสธรครับที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเพราะดาวพฤหัสบดีก็คือพระปางสมาธินะครับเป็นดาวประจำตัวของคนราศีมีนจะเสริมไงฮะเกี่ยวเกี่ยวข้องกับเรื่องวาสนาแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องหน้าที่การงานจะได้ราบรื่นมั่นคงก้าวหน้านะครับ และอีกหนึ่งสถานที่ครับ ไปกราบสักการะได้นะครับพระเจ้าตากสินครับที่วงเวียนใหญ่นะครับเทพแห่งการต่อสู้นะฮะ เป็นดาวตัวแทนของดาวพระอังคารซึ่งหมายถึงเรื่องการเงินนะฮะของคนราศีมีนจะได้ร่ำรวยจะได้มีเงินก้อนใหญ่นะครับเงินทองมาไม่ขาดมือก็หาโอกาสไปสักการะนะครับเพื่อเสริมดวงนะครับ วันนี้ฮะก็ครบถ้วนแล้วนะครับกับการพยากรณ์ภาพรวมในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ของคนราศีมีนนะฮะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมีนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมชื่นชอบกันบ้างกันไหมฮะอย่าลืมนะฮะ กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับแล้วครั้งหน้ากลับมาพบกันใหม่กับคลิปต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ